Say hi สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคน ผม POKIPOKI เกม เดินทางมาถึงสิ้นเดือนกันยายน ก็ยังมีกระแสเกมออกใหม่มาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ถูก port มาลงในโทรศัพท์ หรือเกมจากแฟรนไชส์ดัง ก็ยังเปิดตัวออกมาให้เราได้เลือกเล่น ใครที่กำลังมองหาเกมเล่นใหม่ แอดหยิบ 10 เกมใหม่มาให้ทุกคนแล้ว ก่อนที่จะไปดู แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ Torerowa เปิดมาที่เกมแรก RPG สไตล์ roguelite ที่จะพาเราผจญภัยใน dungeon ลึก พร้อมกับผู้เล่นมากสูงสุด 15 คน เราสามารถสร้างปาร์ตี้ตะลุย dungeon ได้สูงสุด 3 คน ตัวเกมมาในรูปแบบเก็บของผจญภัยใน dungeon ลึก อีกทั้งยังพบเจอศัตรู ไม่ว่าจะเป็น monster หรือผู้เล่นฝั่งตรงข้าม และด้วยอุปสรรคที่เราพบเจอ จะบีบให้ผู้เล่นรีบหาสมบัติ พร้อมกับฝ่าฟันทุกวิถีทาง ให้เราออก dungeon ให้ได้ทำให้นักล่าสมบัติต่างพากันเข้ามาผจญภัย เพื่อหวังกอบโกยความมั่งคั่งอยู่ภายใน dungeon นี้สำหรับใครที่มองหาเกมแนวนี้ แอดบอกได้เลยว่าเกมนี้ทีเด็ดแน่นอน Sword of Fire and Ice เกมมือถือ MMORPG ชวนคุณดำดิ่งสู่โลกแฟนตาซี เทพเจ้านอร์สสุดอลังการ มีอาชีพให้เลือกถึง 3 อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักรบคลั่ง นักเวท หรือนักธนู แต่ละคลาสมีความสามารถเฉพาะตัว รวมไปถึงแอนิเมชันที่แตกต่างกันออกไป เนื้อเรื่องยังมีความน่าสนใจ เพราะว่าตัวเกมจะพาเราดื่มด่ำไปกับการเปิดเผยตำนานของแร็กนาร็อก อีกทั้งระบบของเกมก็มีความหลากหลายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสะสมเทพศาสตราสุดแกร่ง พัฒนาชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ อัญเชิญวาลคิรี่ข้างกาย และอย่างอื่นอีกมากมาย MMORPG ที่เปิดใหม่ตอนนี้ ต้องยกให้เกมนี้ไปเลยครับ Blade and Soul Heroes ยกให้เกมนี้เป็นเกมแฟรนไชส์ดังจาก PC อีกหนึ่งเกมที่ควรค่าแก่การเล่น เกม MMORPG แนว Collection RPG สไตล์การ์ตูน เนื้อเรื่องจะพาเราดำดิ่งไปกับการย้อนเวลา ช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นในตัวเกมหลัก เราจะได้ร่วมเดินทางไปกับยูซอน ตัวละครหลักที่ดำเนินเนื้อเรื่อง และรวบรวมฮีโร่เพื่อเผชิญหน้า ไขปริศนาของลัทธิสวรรค์ล่มสลาย ด้านตัวเกมมีการต่อสู้ถึง 2 แบบ ไม่ว่าจะเป็น Real Time Action ที่ต้องใช้ทักษะในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือหลบหลีก และคอมโบ หรือว่าจะเป็น Turn Based Battle วางแผนจัดกลยุทธ์ทีมรูปแบบต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง สองระบบนี้จะเติมเต็มความสนุกให้แบบไม่รู้จบแน่นอน เนื้อเรื่องเข้มข้น ภาพสวย แอนิเมชันดี ต้องไปลองกันแล้ว Fire Emblem Shadow เกมที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี โดยการกลับมาสร้างความตื่นเต้นอีกครั้งในรูปแบบใหม่ เป็นแนวเกมกลยุทธ์ที่ผสมผสานการวางแผนการรบแบบเรียลไทม์เข้ากับการสืบค้นหาคนทรยศในทีม ผู้เล่นต้องวางแผนเลือกอาวุธและเวทมนต์อย่างรอบคอบ พร้อมใช้เวลาที่มีจำกัดในการค้นหาว่าใครคือศัตรูที่แฝงตัวอยู่ นอกจากการต่อสู้แล้ว เกมยังมาพร้อมระบบซื้อขายสมบัติที่ได้จากสนามรบกับผู้เล่นคนอื่นๆ ผ่านสกุลเงินในตัวเกม เพิ่มความเข้มข้นทั้งในด้านกลยุทธ์และเศรษฐกิจในเวลาเดียวกัน ใครที่คุ้นหน้าคุ้นตาเกมนี้ เตรียมตัวดีใจได้เลยครับ เพราะว่าเกมนี้ port มาลงในโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อย Goddess Order เกม Action RPG ที่ถูกพัฒนาโดย Pixel Thrive เป็นเกมมือถือ Side Scrolling RPG แนวผจญภัยในโลกแฟนตาซียุคกลาง ภายใต้กราฟิก 2D แนวนอน ที่จะพาคุณย้อนวันวานเพื่อสัมผัสกับความสนุกในวัยเด็กอีกครั้ง อีกทั้งตัวเกมยังสามารถจัดทีมได้ 3 ตัวละครเพื่อ link action และสามารถสร้างคอมโบได้แบบต่อเนื่อง อีกทั้งตัวละครหลักอย่าง Lisbeth Leonhardt จะนำทัพเราเข้าสู่การต่อสู้ ตะลุยด่าน ฝ่า dungeon ฝ่าฟันกับศัตรูพร้อมกับเคลียร์เนื้อเรื่องหลัก ใครที่มองหาเกม Side Scrolling แอดแนะนำเกมนี้ควรมีติดเครื่องเลยครับ Mercenary Syndicate Survival เกมมือถือ roguelite RPG สำหรับสายชิล สมรภูมิเดือดแห่งโลกอนาคต สวมบทบาทเป็นผู้บัญชาการ และนำพาสุดยอดหน่วยรบพิเศษทหารรับจ้าง เข้าต่อสู้ในกาแล็กซี่ที่ล่มสลายจากสงคราม เราจะต้องนำพาลูกทีมของคุณ ฝ่าฟันภารกิจสุดอันตราย เผชิญหน้ากับฝูงศัตรูที่โหดเหี้ยม และสร้างตำนานของคุณเองในสมรภูมิรบที่หลากหลาย ตั้งแต่ดินแดนรกร้างอันหนาวเหน็บ ไปจนถึงซากสถานีอวกาศ ใครที่มองหาเกมสเปคต่ำๆ เล่นชิลๆ เกมนี้มีติดเครื่องไม่เสียใจแน่นอน Sleep Hero เกมมือถือ RPG ที่มีรูปแบบแปลกใหม่ ที่การนอนของคุณจะทำให้ฮีโร่ของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น จะดีแค่ไหน ถ้าทุกค่ำคืนที่คุณหลับใหล คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของ Sleep Hero แอปสร้างนิสัยสุดสร้างสรรค์ที่จะเปลี่ยนการนอนหลับของคุณให้กลายเป็นการฝึกฝนฮีโร่ ภารกิจสำคัญของตัวเกม ถ้าหากคุณนอนหลับได้ดีและตรงเวลามากเท่าไหร่ ฮีโร่ในเกมของคุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งและเติบโตมากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เกม แต่ยังเป็นตัวช่วยในการนอนหลับของคุณ เริ่มตั้งแต่การกล่อมคุณให้หลับสบายด้วยเสียงช่วยนอน และยังมีระบบติดตามคุณภาพการนอนไปจนถึงนาฬิกาปลุกอัจฉริยะ ใครที่อยากเล่นเกมแล้วสุขภาพการนอนดีขึ้น ลองเกมนี้เลยครับ Pine Hearts เกม PC port ลงมือถือ เกมที่จะเล่าเรื่องราวของน้องไทเด็กหนุ่มตัวจิ๋วที่เดินทางมาขึ้นเขาในอุทยาน Pine Heart ซึ่งผู้เล่นจะมีอิสระในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกไอเทมใหม่ ทำความรู้จักกับเหล่าเพื่อนๆ และคืนความทรงจำเกี่ยวกับสมัยเด็ก ที่ยังเคยมีครอบครัวมาร่วมตั้งแคมป์ไปด้วยกัน โดยในเรื่องตัวเกมเป็นสไตล์ feel good ชวนให้รำลึกสู่วันเก่าๆ เนื้อหาของเกมเป็นเนื้อเรื่องที่ดีมาก อีกทั้งภาพยังชวนน่ารัก feel good อีกด้วย ใครที่สนใจมาปีนเขาไปกับน้องไทกันครับ Runes of Legend เกมมือถือ RPG ผจญภัยสไตล์เรโทรที่จะพาผู้เล่นสัมผัสความตื่นเต้นของการผจญภัย และความกล้าหาญของฮีโร่ ภายในจักรวาลพิกเซลที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีต มาพร้อมเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น เกี่ยวกับดินแดนที่เคยสงบสุข แต่กำลังถูกคุกคามจากพลังมืดที่ฟื้นคืนชีพ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักผจญภัยผู้กล้าหาญออกสำรวจดินแดนต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและศัตรูร้ายแรง งานภาพของตัวเกม ผสมผสานกลิ่นอายของงานพิกเซลยุค 16 บิต เข้ากับการออกแบบร่วมสมัยทำให้ได้ทั้งความคลาสสิกและความทันสมัยในเวลาเดียวกัน ใครที่สเปคมือถือไม่แรง เกมนี้ต้องมีติดเครื่องแล้วครับ Seoul Exorcist 1111 เกมมือถือ RPG สร้าง deck และคอมโบสุดล้ำ พิชิต 7 ด่าน 7 นาที หลังจากวางจำหน่ายเวอร์ชัน PC ผ่าน Steam ไปเมื่อเดือนมิถุนายน ทาง Buff Studio ก็ได้ประกาศวางจำหน่าย Seoul Exorcist ในมือถืออีกครั้ง ตัวเกมให้เราสวมบทบาทเป็นหมอผีขั้นเทพ ที่มีระบบการต่อสู้ Real Time Turn Based ทุกการกระทำของคุณต้องผ่านการคิดอย่างรวดเร็วและเฉียบคม เพราะคุณมีเวลาเพียง 7 นาที ในการกวาดล้างศัตรูทั้งหมดในแต่ละด่าน เกมเป็นสไตล์บททดสอบไหวพริบและปฏิกิริยาขั้นสุด คิดให้ไวและโจมตีให้เร็วกว่า หากใครมองหาเกมจัด deck RPG ภาพพิกเซลมันๆ เกมนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ผม POKIPOKI เกม จะคอยให้ข้อมูลข่าวสารเกมใหม่ทุกๆวันเสาร์สำหรับข้อมูลไหนที่ผิดพลาด ตกหล่น ทางแอดขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าดูแล้วชอบใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ Goodbye ครับ